ณรงค์พลมอเตอร์ ซ่อมมอไซค์ สวัสดี ครับ วันนี้ผมจะพามา เอาแกนขาตั้งคู่ออกจากขาตั้งคู่ ให้ออกเลยภายในห้านาที มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไง ขั้นตอนแรก ผมใช้ปากกาเมจิก มาขีดเส้นก่อน ขีดเส้นแล้วก็เดี๋ยวเอา ไฟเบอร์มาบากร่องหน่อย ผมใช้ใบตัดครับใบบางสุดเลยอะ เพื่อจะให้ร่องมันเล็กที่สุดเลย แล้วเดี๋ยวเวลาเรา จะเชื่อมคืนอะ มันจะได้เชื่อมง่าย เพราะถ้ารอยใหญ่ มันก็ทำให้เราเชื่อมยาก เนี่ยผมบากโดยใช้ใบใบที่บางที่สุดเลยใบตัดอะ ที่ท่านที่เขาจะหาได้ผมหาได้ประมาณมิลนึงอะ พอบากแล้วร่องมันจะน่าอยู่มาสักสองมิลได้ แล้วเดี๋ยวเราบากแล้วเราก็มาเคาะ ลองเคาะให้มันขยับดูก่อนว่ามันขยับไหม ถ้ายังไม่ขยับอาจจะอาจต้องบากเพิ่มนิดนึง แสดงว่าเราบากน้อยไป ลองเคาะซ้ายเคาะขวาดูก่อน ให้มันขยับก่อน ถ้ามันขยับแล้วก็เดี๋ยวใช้เหล็กส่งส่งมันออก ขยับหรือเปล่า เนี่ยขยับแล้ว เนี่ยขยับแล้วขยับแล้วจะไปขยับมาแล้ว จะใช้เหล็กส่งส่งออกเลย เดี๋ยวใช้เหล็กส่ง ออกแล้ว ถ้ามันขยับแล้วไม่ยากแล้ว เนี่ยออกมาแล้ว เรียบร้อย ทิ้ง นี่แค่นี้เอง ไม่ยากครับแป๊บเดียว เสร็จแล้วเราก็เอา มาเชื่อม ปิดรอยบากที่เราบากสักครู่นี้ ผมก็ทำมาหลายวิธีมาก ทั้งใช้แก๊สเป่าทั้งใช้ไฮดรอลิกกดทั้งอะไรหลายวิธีมาก ซึ่งแต่ละวิธีผมว่ามันกินเวลาค่อนข้างมาก แล้วก็สิ้นเปลือง งบประมาณ ในการทำค่อนข้างเยอะ ผมว่าวิธีนี้ น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเร็วที่สุดประหยัดที่สุดประหยัดเวลาประหยัดทรัพยากรที่จะใช้ ทำมันมากที่สุด วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การเอาแกนขาตั้งคู่ออกจากขาตั้งคู่ ในห้านาที ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี ครับ